ถ้าพ่อเราให้เงินเธอ1,000,000แลกกับให้เธอลืมเราไปซะเธอจะทำไง มึงเป็นใครอ่ะ และเสียงไอ้ปิมมันกลับมาแบบ100,000,000%แล้วไง <laughs> อะเฮืออะเฮือมาแล้วลูกพ่อ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องPRIMKUNGครับพักสมองกับน้องปิม2 5 4ปรบมือ ไม่อยากจะเชื่อเลย part ที่แล้วไปนั่งดูตัวเองเสียงมึงไปไหนหมดวะ โอ้ยแต่บางคนชอบผมไม่อ่านคอมเมนต์พี่ปิมช่วยเป็นแบบนี้ตลอดเลยได้ไหมเสียงเซ็กซี่ดีฮะมึงฟังเสียงกูแล้วมันเกิดอารมณ์เหมือนเนี่ย แล้วผมกลับมาแล้วคุณผู้ชม ผมกลับมาพร้อมกับความเกรี้ยวกราดมึงมาเลยโพวันนี้กูอยากเจ็บกูอยากจบไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยกดไลค์มันไม่ได้เสียเงินหรอกพี่จะบอกเอ็งกดไปเหอะมันฟรี มันเป็นกำลังใจไง กดยังเนี่ย ใครกดไลค์ขอให้ใหญ่อะ ก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปอะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งไป ก็นี่มันรายการพักสมอง เอาใหญ่เลยคือ ไปน้องแนทฟิวชั่นกับช่างแอร์ในตำนาน ฝันที่กลายเป็นจริงฮะ เอาจริงๆเนี่ยจะไปเรียกน้องแนทก็ไม่ถูกอันนี้คือหลักความเป็นจริงเลยนะคุณผู้ชมต้องเรียกว่าครูแนทนะนี่สอนผมตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย และช่างแอร์กับน้องแนทมาฟิวชั่นกันฮะ อ๋อ Netflix ไงหนังใหม่ ขอบคุณนะครับผมที่ทำให้เราได้ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ ที่ตีเพราะรักนะถ้าไม่รักไม่ตีหรอกหนูก็รักแม่ครับมารับรักหนูหน่อยนี่มา จะวิ่งไปไหนไอ้นี่หาเรื่องมือเท่าใบลานแล้ว นี่มันพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ฮะ ผมก็รักแม่ กูนึกภาพตัวเองอะสั่งให้แม่ตัวเองยืนกอดอกอะ กอดอกสิแม่ นรกฮะจบไปหนึ่งงานติดตั้งลิฟต์โดยทีมช่างเมาส์มึงจำชื่อช่างไว้เลยนะ ไอ้ลิฟต์ยี่ห้อนี้ดีว่ะเปิดประตูปุ๊บเนี่ยถึงชั้นหนึ่งเลย ใครนะครับผมที่ติดต่อช่างเมาส์ไว้นะครับดูรีวิวได้ก่อนเลยฮะ ไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2023/24 สัปดาห์ที่ 36 คริสตัลพาเลซพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดเวลาลุงตู่เป็นนายก 9 ปีแมนยูไม่เคยตกต่ำแบบนี้เพื่อไทยเป็นนายก 1 ปีแมนยูแย่มากอันนี้จริงฮะ Table smile เลยโต๊ะยิ้มฮะ ไม่เกี่ยวไปเกี่ยวอะไรกับนายกเศรษฐาเราโอ้ยมั่วไปหมดแล้วแมนยูมันกากอยู่แล้วช่วงนี้แต่รอดูฤดูกาลใหม่เถอะปิ๊มไม่อยากจะโม้ว่าแต่เศรษฐาเป็นนายกแล้วเมื่อไหร่พวกเราจะเศรษฐีฮะ เงิน wallet พวกมึงยังไม่ได้กันเลยนี่ เขามีเธอคนเดียวนะเบบีโอ้โห แม่งก๊อปข้อความแล้วก็พิมพ์หาทุกคนเลยนี่มึงไม่ลงทุนเลยเนี่ย โอ้โห morning ขาบเตงแล้วก็จูบ กดค้างวางส่งกดค้างวางส่งโอ้โห พ่อขุนแผน ไฟท้ายรุ่นนี้ซื้อที่ไหนครับ 1,500ไม่อมผมว่าแพงไปนะฮะ 1,500นี่ต้องอมด้วย ลูกอมไง จ่ายทั้ง 1,500ได้ลูกอมมาจะไม่ให้พวกผมอมหน่อยหรือคอมเมนต์ยังบอกเลยงั้นเพิ่ม 500K ไหม 1,500เนี่ยมันต้องอมได้ใช่ไหมโพ อะไรครับเนี่ยเพลงรักนะคะบี้เดอะสตาร์คอมเมนต์รักพี่บี้เหมือนเดิมรักนะคะนี่มึงไม่เห็นคำว่านะคะในชื่อเพลงเหรอยี่ห่ายังมาพิมพ์รักนะคะเดี๋ยวกูต่อยเลย วันก่อนผมคุยกับเอเจนซี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงครับทักมาเอเจนซี่ก็คือคนที่เขาหางาน ทักมาคุณปิมสวัสดีคะช่วงนี้คุณปิมรับงาน rate เท่านี้ใช่ไหมนะคะฮะนี่มึงคะมึงยังไม่ถูกเลยแล้วลูกค้าเขาจะซื้อสปอนมึงไหมเนี่ย เฮ้ยอย่ามองว่าเรื่องเล็กๆอย่างนี้ไม่สำคัญนะสำคัญ มึงใช้กันให้ถูกหน่อยเวนเศร้าโพ เศร้าบางโพ นั่นก็จริงๆ ไม่ตลกเหรอฮะ Inside Out ไง เนี่ยมาแล้วเนี่ยภาคใหม่เนี่ยตัวนี้เป็นอารมณ์เศร้าไงแล้วขวามือก็ตัวโพไงเทเลทับบี้เศร้า บังโพนั่นก็จริงๆไง มึงไม่ยิ้มหน่อยเหรอวะ จากเพจสัตว์โลกอมตีนคุณผู้ชมพร้อมแคปชั่นตะแรตะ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 แรต ฮะ ถ้ามึงเจ๋งจริงต้องอยู่บิ๊กแอดอะไรอะพี่โอม <laughs> แล้วเอารูปลีโอไนดัสมาทำไมฮะ เฮ้ยพี่โอมเขามีมุมอย่างนี้ด้วยวะ ชอบ ฉันไม่ชอบวันพีชค่ะมันดูปยอเกียร์ทิ้งถอยรถไปทับแม่งด้วย ฮะมึงพูดแรงไปเปล่าอันนี้ให้กูพูดอย่างนี้มั้งไหมเครื่องสำอางที่มึงซื้อมาเยอะๆหรือว่าเวลามึงแต่งหน้าแน่นๆเนี่ยมึงแต่งมาทำไมไม่ได้ช่วยหน้ามึงดีขึ้นเลยมึงพูดอะไรก็ได้แต่มึงอย่าพูดถึงวันพีซอย่างนี้มึงต่อยหน้าแม่งเลย โทษทีฮะขึ้นช่วงนี้ฝึกภาษาอังกฤษบ้างหรือเปล่าลูกฝึกฮะผมฟังคลิปภาษาอังกฤษประจำดีแล้วลูกจะได้เป็นไวแล้วฟังใครอยู่ล่ะฝรั่งหรือคนไทยคนไทยฮะแต่พูดอังกฤษเก่งมากคนนี้ไงโจ๊กไอศครีมฮะ
Can you introduce yourself, please?
It's break and not target before and not strike break in our target free in the hot target break free in the tower.
Oh.
พี่เห็นอนาคตของหนูแล้ว เฮ้ยเฮ้ย And the fan for the become the cat or the super cat คิดดูดิเขาเก่งแค่ไหนอ่ะเขาคุยกับฝรั่งฝรั่งยังงงเลยฮะ มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรเนี่ย เธอไปกินแม็กกันไหม ไปเปล่า เดี๋ยวให้ดูด ดูดน้ำจากหลอด ไม่ใช่แม็กฮะมัน โมเทล และที่ดูดคือดูดน้ำจากหลอดครับ สุ่มเสี่ยงขึ้นทุกวันทุกวัน พี่ถามจริงๆเหอะถามอะไรแนนคุยกับคนอื่นอยู่ใช่ปะถึงไม่ตอบพี่แนนหาอะไรกูพลอยกูว่ามึงแหละเนี้ยที่คุยกับคนอื่นนะ โทษทีพี่เบอร์ หล่อเหลือเกิน พนมสังขยา หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวที่บ้านของเด็กๆใครมีหน้าที่อะไรโยงเส้นได้เลยจ้าหนึ่งคนอาจมีหลายหน้าที่ทำกับข้าวพ่อซ่อมรถพ่อขับรถไปส่งพ่อกวาดบ้านพ่อล้างจานพ่อสรุปทุกอย่างคือพ่อฮะ หนูอาจจะโยงผิดก็ได้นะลูกขับรถไปส่งอาจจะเป็นคุณแม่หรือเปล่าหรือคุณแม่จะซ่อมรถก็ได้ไง หนู เด็กเห็นนะเด็กถึงตอบถูกไง อยากเจอ ให้ไปหาเปล่าเดี๋ยวไปหาเองเห็นทักแฟนกูจังเลยเดี๋ยวไปหาหน่อยนะไปกับเพื่อนกระบอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเยี่ยมหน่อยขยันทักขยันคุย ไหนคุยเม็ดหนึ่ง <laughs> ว่าแต่แฟนพี่คนไหนอะผมทักหลายคนเลย อีเวน บรรยากาศดีๆโอ้โห เดี๋ยวนี้เขาทำน้ำยำๆใส่หลอดชานมดูดกันแล้วเหรอฮะ พริกติดคอ มันซีเข้าเส้น กุลสตรีไทยควรแสดงออกอย่างไรเมื่อรู้สึกดีกับผู้ชายที่เข้ามาจีบก็เอามือเสยผมขอทำเป็นไม่สนใจ คอให้เบอร์โทรงอเอายานอนหลับใส่ในเครื่องดื่มให้เขาดื่มผมว่างองูฮะใส่มาเลยอีหนูงองูเนี่ยเดี๋ยวพี่เองฮะ เอาเลยหนูอยากทำอะไรทำเลย จังไรจังไร การบ้านหลานวันนี้ให้วาดรูปสัตว์เลี้ยงที่บ้านจัดให้ฮะ แทบไม่เห็นสีเนื้อเลย โถ เนี่ยและยาวดูดิลามยันหน้าผากเลยฮะ โอ้โห ไอ้หนูเอ้ยให้วาดรูปลูกวาดใส่กระดาษลูกไม่ใช่มึงระบายสีอย่างนี้เลย แม่กูตอนเลี้ยงหลานแฮ่แฮ่แฮ่และนี่คือแม่ตอนเลี้ยงกูฮะ อันนี้จริงนะถึงผมจะยังไม่มีหลานให้แม่นะแต่จริงเท่าที่เห็นมาในหลายๆครั้งแม่ผมเนี่ยโอ้โหตอนเลี้ยงผมโหดมากโหดแบบเขาไม่ตีผมด้วยไม้แขวนเสื้อเด็กๆฟาดด้วยไม้เคาะทุเรียนเงี้ยโอ้โห มันจุกจนพูดไม่ออกอะ แต่พอมารุ่นหลานเนี่ยโอ้ยผมเห็นเขาไปอุ้มหลานแบบลูกพี่ลูกน้องอะโอ้ยเอ๊ะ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 แล้วแม่กูตอนนั้นไปไหนแล้ววะแม่ที่ตีกูนะ จริงคุณผู้ชมถ้าพ่อเราให้เงินเธอ1 ล้านแลกกับให้เธอลืมเราไปซะเธอจะทำไง มึงเป็นใครอ่ะ นัดเป็ดนะ ชอบ ผมชอบมุกอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยเป็นมุกแบบ มันดูหักดีอะแบบมันใช่กำลังเป็นที่พูดถึงหนุ่มตัดสินใจฟ้องภรรยาเก่าอดีตนักร้องดังให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้ว่าการฟ้องร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดังเธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเลศตัวเองเหมือนกัน ที่ปอบไปค้ำไป <laughs> อะไรวะเนี่ย ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย <laughs> ไม่อบ ผมบอกก่อนผมไม่ได้แบบจะมาเฮฮาเรื่องเขาฟ้องร้องอะไรไม่คือขำในมุกการฟ้องร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดังเธอโดดมาตั้งแต่นี่คือจุดที่ผมตลกอันนี้ผมบอกก่อนพูดกันดราม่าเลยตอนนี้เขามีเรื่องกันอยู่นะครับระหว่างพี่หนุ่มนะครับผมกับภรรยาต้องเรียกว่าภรรยาเพราะยังไม่ได้หย่ากันนะครับผมตอนนี้เป็นที่พูดถึงในสังคมมากนะครับอย่าหาโอ้ยปีมึงไปตลกเลยผมไม่ได้นี่ผมตลกมุก เฮ้ยคนนี้เหรอวะที่มาปั่นเพื่อนเราอ่ะใช่ คนนี้แหละ <laughs> เอาเลยพี่ฝากทีหนึ่ง <laughs> คนนี้ผมเชื่อว่าคนนี้ <laughs> ขอบคุณ พี่โคจรนี่ผมจะพูดงี้ทุกครั้งนะขอบคุณที่พี่กลับมาแบบทำคลิปวิดีโอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณมากครับคือพี่เขาหายไปช่วงหนึ่งเลยคุณผู้ชมหายไปหลายปีมากครับแล้วเขาก็ตัดสินใจกลับมาแบบโคตรดี <laughs> ผัดคะน้ากล่องหนึ่งค่ะเดี๋ยวเข้าไปเอารับเป็นผัดอะไรดีครับผัดผักคะน้าราดข้าวค่ะน้ารู้ครับว่าผัดแต่ผัดอะไรครับผัดผักคะน้าค่ะรู้ค่ะว่าผัดผักจะเอาผักอะไรล่ะคะผักคะน้าค่ะ คะน้าหมูกรอบไอ้ <laughs> ไม่ใช่ขะ นามันคือผักคะน้ามึงงงกันไหมเนี่ยคนดู มุกแม่งลึกไอ้โพมุกลึกอย่างนี้ไม่เอามาบ่อยนะกูอธิบายเหนื่อยวะ ผักนะคะนานึกออกว่านะคะนา ไม่ใช่ผัก คะน้าโอ้ยเหนื่อยวะ มึงไม่ขำมึงก็นั่งงงกันไปแล้วกัน <laughs> อ่ะ พอแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมเสียงผมกลับมาเต็มร้อยแล้วนะครับและฝากถึงไอ้พวกที่คอมเมนต์แช่งอยากให้เสียงพี่ปิมเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยมันเซ็กซี่ส้นอินเดอร์ปกติก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วเสียงแบบอาทิตย์ที่แล้วใครจะฟังกูออกเลยทีนี้ เจอกัน